ผลการปฏิบัติงานเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System มีการประชุมวางแผน ทบทวน และสรุปผลการดำเนินงานทุกวันจันทร์ การถ่ายทอดความรู้เทรนนิ่ง วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภออำเภอพรเจริญประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สี่ ตุลาคม ประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอ วันที่ เจ็ด ตุลาคม ประชุมวางแผนเตรียมการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่ายลงทุนประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ร่วมประชุมพิจารณาข้อมูลปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรด้านพืชจังหวัดบึงกาฬครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ประชุมสำนักงานประจำสัปดาห์ มอบแคลเซียมโบรอนให้แก่เกษตรกร ตำบลพรเจริญ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม มอบเชื้อราไตรโคเดอร์มาพร้อมให้คำแนะนำแก่เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมทอง ร่วมสัมมนาออนไลน์หลักสูตร การสัมมนาจัดทำแผนปฏิบัติการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล กรมส่งเสริมการเกษตร ระยะ ห้า ปี การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรวิสิต นางวิไลนันทาเกษตรอำเภอพรเจริญ ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบตำบล จัดประชาคม ตรวจสอบพื้นที่เกษตรกรที่ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก รายละเอียดดังนี้ วันที่ สี่ ตุลาคม จัดประชาคม ตำบลพรเจริญ หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ แปด วันที่ ห้า ตุลาคม จัดประชาคมตำบลพรเจริญ หมู่ที่ หก และหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสีชมพู หมู่ที่ หนึ่ง และหมู่ที่ ห้า วันที่ หก ตุลาคม จัดประชาคม ตำบลพรเจริญ หมู่ที่ หนึ่ง และหมู่ที่ สาม ตำบลสีชมพู หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ หก ตำบลศรีสำราญ หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ เจ็ด วันที่ เจ็ด ตุลาคม ดำเนินการประชาคมตำบลศรีสำราญ หมู่ที่ สอง สี่ และ หก ตำบลสีชมพู หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ เจ็ด วันที่ สิบ ตุลาคม จัดประชาคมตำบลดอนยะนาง หมู่ที่ หนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม จัดประชาคมตำบลดอนยะนาง หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ หก ตำบลสีชมพู หมู่ที่ สอง ตำบลป่าแฝก หมู่ที่ เจ็ด วันที่ สิบสอง ตุลาคม จัดประชาคมตำบลดอนยะนาง หมู่ที่ สอง และหมู่ที่ สาม วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จัดประชาคมตำบลป่าแฝก หมู่ที่ หนึ่ง สาม และ ห้า วันที่ สิบแปด ตุลาคม จัดประชาคมตำบลหนองหัวช้าง หมู่ที่ หนึ่ง หก แปด ตำบลป่าแฝก หมู่ที่ สอง สี่ และ หก วันที่ สิบเก้า ตุลาคม จัดประชาคมตำบลหนองหัวช้าง หมู่ที่ สอง เจ็ด และ สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม จัดประชาคมหมู่ที่ สี่ ห้า เก้า และ สิบ ตำบลหนองหัวช้าง งานอบรม งานที่ได้รับมอบหมาย และงานอื่นๆในพื้นที่ วันที่ สี่ ตุลาคม ร่วมประชุมเตรียมความพร้อม โครงการคูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจ ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรตำบลวังชมพู วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ร่วมโครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม อำนวยความสะดวกและแนะนำการกรอกแบบขอรับรองแหล่งผลิต จี เอ พี พืช งานบูรณาการกับหน่วยงานอื่นวันที่ ห้า ตุลาคม ร่วมโครงการขจัดปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มอบวัสดุและซ่อมแซมบ้าน วันที่ สิบ ตุลาคม ร่วมประชุมการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จ พระบรมชนภาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า วันที่ สิบเก้า ตุลาคม มอบสนับสนุนพันธุ์ต้นไม้ให้แก่อำเภอพรเจริญ รับบริจาคกฐินสามัคคีอำเภอพรเจริญ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ร่วมตั้งกองกฐินสามัคคีอำเภอพรเจริญ มอบบ้านพอเพียงตำบลพรเจริญ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ร่วมถวายองค์กฐินสามัคคีอำเภอพรเจริญ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ร่วมงานวันปิยมหาราช แผนปฏิบัติงานเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถดูได้ทางเว็บไซต์สำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ